วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับวันลอยกระทงนะครับ วันลอยกระทงนะครับ ซึ่งวันลอยกระทงปีนี้นะครับ ปี 2564 ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ 19 พฤศจิกายนนะครับ และวันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์วัสดุนะครับ ที่เราใช้ในการทำกระทงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า อุปกรณ์และก็วัสดุต่างๆนะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในการทำกระทงมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย อย่างที่หนึ่งสำคัญที่สุดเลยในการลอยกระทงนะครับ ต้นกล้วย ต้นกล้วยนะต้นกล้วยเนี่ยจะใช้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กระทงเนี้ยสามารถลอยได้ต้นกล้วยจะสามารถลอยน้ำได้นะครับ 2. ใบตองนะครับ ใบตอง ใบตองเอามาทำอะไร ใบตองก็เอามาจับกีบพับเป็นรูปลักษณะต่างๆนะครับ เพื่อตกแต่งรอบๆของกระทงหรือรอบของต้นกล้วยนะครับ ที่ใช้ในการลอยเนี่ยให้สวยงามแล้วก็มีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ 3. เมื่อเราทำต้นกล้วยแล้วก็ใบตองมาประกอบติดกันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มความสวยงามโดยการใช้ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ นิยมจะใช้กันก็คือดอกดาวเรืองนะครับ ดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ ซึ่งการใช้ดอกไม้เนี่ยแล้วแต่บุคคลเลยนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ เมื่อเราตกแต่งนะครับ กระทงเป็นที่เรียบร้อยและสวยงามแล้วนะครับ อีก2อย่างที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ ธูปและเทียนนะครับ ธูปและเทียนจำเป็นต้องมีนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อใช้จุดในการขอขมาลาโทษ การลอยกระทงเนี่ยเป็นการขอขมานะครับ เป็นการขอขมาพระแม่คงคานะครับ ที่เราเนี่ยได้ใช้น้ำตลอดทั้งปีนะครับและเป็นการขอบคุณพระแม่คงคานะครับ ที่ให้เราได้ใช้น้ำได้อาบ ได้ดื่ม ได้นำมาใช้ในลักษณะต่างๆนะครับ นี่ก็คือจุดประสงค์ในการ ลอยกระทงนั่นเองนะครับ นอกจากวัสดุอุปกรณ์ที่คุณครูแนะนำไปให้ ก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์อื่นๆอีกนะครับ ที่เป็นประโยชน์ นั่นก็คือขนมปังนะครับ ขนมปังกะลาก็สามารถใช้ลอยได้นะครับ ขนมปังเนี่ยจะเป็นอาหารให้กับปลาได้ด้วยนะครับกะลาก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ แต่ที่สำคัญเลยที่เราไม่สมควรใช้นั่นก็คือโฟมนะครับ โฟมนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่เราไม่ควรใช้ในการทำกระทงนะครับ เพราะอะไรโฟมเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้ในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโฟมมากในน้ำจะทำให้น้ำเน่าเสียได้นะครับ ซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อเราเลย และก็ไม่เป็นผลดีต่อน้ำและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับสำหรับหน่วยวันลอยกระทง คุณครูโชติก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ต่อไปบายครับ